เอาเบิ่งการลงครับ การลงมือเทียบ เป็นขึ้นคีบมาเลยครับ ยกสูงยกสูง ยกสูงนะ เย้ เย้ ยกสูง <laughs> โอ้ โอเค โอเคครับยอดสุดเลยครับ ปานลงลิฟต์แหล้ว
ปานลงลิฟต์เลยแหละ
<laughs> อ้าวถึงที่หมาย <laughs> ขอบอกครับผม ไฟสลับฟันปลาออกครับ เอาตั้งลำครับ มาดูการตั้งลำของ FXZ D9270 ครับ โอ้ นิ่มๆเลยครับ ใส่สโลว์ออก ไปโยกตั้งลำห้าไว้หมดแล้วครับ หมุนไปเลย โอ้ สบายสบายครับ ไหลหยวดหยวดไปเลย นำไปหาอ้อยครับ ตามไปชิดไปหาอ้อยเลยครับ เพื่อจะให้คีบเต็มเร็วครับ รถคีบไม่ต้องวิ่งไกล บนนี้ครับลำอ้อย อ้อยต่อเจ็ดได้นี่นะ ตั้งซ้ำนี่ครับ โอ้ย โอ้ ไงพี่เลือก จังหวัดต่อแปดนี่บ่ ลูกจนเขาโรงเรียนนั่นวะ ปลูกจนลืม ดินมันงามครับ ดินโคกดินอันนี้ ใส่น้ำใส่ขี้อ้อยใส่ปุ๋ย ได้ครับ เจ้าส่วนทั้งมุกนี่ต่อสองต่อสามกะ ส่วนยากอยู่ครับ ก็คือทั้งที่ทั้งบัวขาว มันมีน้ำมีหยังให้ น้ำนี่ไปเอาฟรีครับ บ่ต้องมีถังมีหยังไป ก็บำรุงก็ได้เปลี่ยนมาจักหน่อยครับ ในลำอ้อย โอ้ย เคลื่อนมาแบบนิ่มๆ จี้มาขางรถเลย เดี๋ยวรอชมตอนออกจากสวนครับ ติดต่อได้ครับผม ทีมงานชายอิสระ ติดต่องานคีบโทร สวัสดีครับผม มาพบมาพอกันเก่าครับ พามาดูการเทียบอ้อย ใส่เดียกาครับผม ชมเลยครับผม เอางั้นเขา โอ้เร็วดีอยู่ครับ 3-4 ขีบต่อกำต่อกำ 3-4 กองต่อกำครับ หย่อนแสงจังหน่อยครับผม พามาดูการทำงานของเจ้าจอห์นเดีย เดี๋ยวเราชมตอนออก ผลลัพธ์ทางออกที่ ตัดล่องน้ำหุ่นแล้วครับ ไอ้ถอยฟันปลาในจังหน่อย เอ้ยทุบไปที ทีเดียวพอ ทุบไล่ๆ เอาอัดไปอีกที อย่าเผลออย่าเผลอ จึงได้ฟาดครับ ไม่ต้องรีรอ เอา2 กล่อง3 กล่อง 4 กล่องเป็นขีบหนึ่งครับ 5 กล่อง เอา เต็มขีบครับ ไปแบบนิ่มๆเลย ฟาดแห้งให้ลูกพี่เอ้ย จัดจัด จัด ยายยายยาย เออ สวยสวย เอาได้ ยัน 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 เอา ย่อๆ พอ โอ้ย เนียกลงข้างขา บ่ต้องตืบเลย คนเทียบ บ่ต้องได้แบกได้ย่อยาก ป้องให้เลย ป้องข้าง ป้องข้าง ใส่กลาง สไตล์ไผสไตล์มันครับ โอ้ ยังจักแถว โอ้ แถวผมยังเหลืออยู่ครับ อ้อยต่อ 7 ต่อ 8 ว่าซั่น ใส่กากน้ำตาล ใส่น้ำมีนัดครับ ทางพี้เขาให้น้ำบำรุงได้ครับ โอ้ย มันก็เอาหน่อยแท้ เอา ชิมไปก่อน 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 กำเล็กๆ อย่าไปทุบไดเหล็ก คานไดหัวหน้า ใส่กลาง ใส่กลาง น่ะ พอ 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 นิ่มๆ โอ้ย สวยงามครับ เอาบ่หลายครับ ไปเหยาะไว้ พอดีเทียบง่าย ย่อข้างย่อข้าง โอ้ บ่ต้องแต่งเลย คนเสียบ่ต้องแต่งหยังเลยครับ แซะไปจักหน่อยพอ คล่องแคล่วครับ ข้างซ้ายใส่เกียร์ ข้างขวาคุม control ว้ายว้ายว้าย มือเทียบตกหลุมพรางเจ้าของ อ่ะ ก่อยย้องใส่ ขี้ไหล เออ ในการครับ โอ้ แต่งหน้าให้พร้อม บ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลย มือเทียบ แซะตะปลายจักหน่อย โอ้ ฝีมือครับ อ่ะ มาปีแล้ว ยับก่อน ยับก่อน พอบ่ เป็นจั่งใด โอ้ย นั่นเขา ดอกเดียวพอ นั่นเขา เอา หนึ่งดอก หนึ่งดอกพอครับ อย่าเผลอ อย่าเผลอ ดอกเดียว ดอกเดียว จัดไป พ่อบอกครับผม ไฟสลับฟันปลาออกครับ คันเร่งบ่ต้องแตะเลย แรงเหลือๆ 27 FXZ เลกา ไป